ผีกระสือเป็นหนึ่งในตำนานผีพื้นบ้านไทยที่เล่าขานกันมายาวนาน โดยเฉพาะในภาคกลางและภาคอีสานของไทย รวมทั้งยังมีเรื่องราวคล้ายๆกันในประเทศเพื่อนบ้าน อย่างลาว กัมพูชา และมาเลเซียด้วยครับ ตำนานผีกระสือ ตำนานเล่าว่า ครั้งหนึ่งมีหญิงสาวคนหนึ่งเป็นคนใจดี หน้าตางดงาม แต่เธอเผลอไปเรียนไสยศาสตร์มนต์ดำเพื่อให้ตัวเองสวยไม่แก่ไม่ตาย แต่ระหว่างทำพิธี เธอทำผิดขั้นตอนทำให้วิญญาณของเธอหลุดออกจากร่าง กลายเป็นผีหัวลอยที่มีแต่หัวกับเครื่องในพวงใหญ่ ลอยออกไปในยามค่ำคืน และมีอีกตำนานหนึ่งว่า หญิงสาวบางคนที่เคยทำบาป เช่น ฆ่าสัตว์ หรือทำร้ายผู้อื่นอย่างโหดร้าย เมื่อสิ้นชีวิตแล้ว วิญญาณจะไม่ได้ไปผุดไปเกิด แต่จะกลายเป็นผีกระสือลอยออกมาหาเหยื่อในยามดึก โดยเฉพาะในคืนที่ไม่มีแสงจันทร์ ลักษณะของผีกระสือ เป็นหัวผู้หญิงลอยได้ไม่มีร่างกาย มีไส้พุง ตับปอดห้อยออกมาเป็นพวง เห็นชัดในความมืด ดวงตาแดงก่ำเปล่งแสงสว่างวาบคล้ายไฟ ชอบออกหากินตอนกลางคืน โดยเฉพาะเวลาตี 2ถึงตี 4มักจะกินของสด ของคาว เลือด เนื้อดิบ หรือเด็กทารกในครรภ์ บางคนว่าหากมีแสงวูบวาบในทุ่งนาหรือในป่าท้ายหมู่บ้าน นั่นแหละคือผีกระสือลอยผ่าน ความเชื่อในท้องถิ่น คนโบราณมักจะแขวนหนามเตย หนามพุทรา หรือไม้ไผ่แหลมๆไว้รอบบ้าน เพราะเชื่อว่าผีกระสือจะไม่กล้าผ่าน ถ้ามีคนตายหรือสัตว์เลี้ยงในหมู่บ้านตายบ่อยๆ คนแก่จะว่ากระสือมันมาดูดเลือดเอาไปกิน บางแห่งเชื่อว่าถ้ากระสือออกไปแล้ว ตอนเช้ากลับไม่ทัน ร่างคนจะเน่าและตายทันที เรื่องเล่าของชาวบ้านหนึ่งในเรื่องเล่าของอีกหลายๆเรื่อง ยายคำเป็นหญิงแก่ในหมู่บ้านหนึ่ง ทุกคืนจะมีคนเห็นแสงวูบวาบอยู่ท้ายสวนกล้วย จนมีวันหนึ่ง ชาวบ้านจับได้ว่าในยุ้งข้าวมีรอยเลือดหยดเป็นทาง พอตามไปดูก็พบหัวหญิงลอยอยู่เหนือพื้น มีกลิ่นคาวแรงจนแทบอาเจียน พอรุ่งเช้ายายคำก็ล้มป่วย ตาแดงก่ำและร่างกายซูบผอมเหมือนโดนดูดเลือดภายในตัว จนร่างกายผอมแห้งหนังติดกระดูก ไม่นานนัก ยายคำก็ตายไป โดยไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ศพเลย เป็นยังไงบ้างครับ กับเรื่องเล่าและตำนานของผีกระสือ ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ